Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้เนี่ยพี่จะมาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับการหาค่ามาตรฐานครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยพี่สอนน้องๆไปอะไรบ้างเอ่ย ไปเกี่ยวกับการวัดการกระจายข้อมูลแบบสัมพัทธ์สมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วมีเส้นโค้งความถี่ใช่ไหมแล้วก็แผนภาพกล่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับค่ามาตรฐานครับ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับตั้งแต่ สอง ข้อมูลขึ้นไปนะครับ ทุกคนครับถ้าใครยังไม่มีเอกสารนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ ถ้าน้องดูดูใน YouTube ครับดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ถ้าใน Facebook โหลดที่ลิงก์ข้างบนนะครับ หรือในคอมเมนต์นั่นเองเนาะโอเค ทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ มามาลุยกันครับทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องค่ามาตรฐานหรือว่า Z score นั่นเองนะครับ ค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับเป็นค่าที่ใช้เปรียบเทียบครับทุกคนข้อมูลนะครับตั้งแต่ สอง ข้อมูลขึ้นไปโอเคปะที่มาจากข้อมูลคนละชุดว่ามันมีค่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งสูตรมีสูตรเดียวครับ สูตรก็คือนะครับกรณีที่มันเป็นประชากรสำหรับประชากรนี่มันต่างแค่สัญลักษณ์ของค่าเฉลี่ยใช้มิวส่วนถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างจะใช้ x bar แต่สูตรเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ คืออะไรเอ่ยจับข้อมูลจับค่าข้อมูลหรือค่าคะแนน หรือค่าข้อมูลนั่นแหละนะครับ ลบด้วยค่าเฉลี่ย แล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานโอเคปะอ่ะพี่เขียนย้ำแบบนี้ดีกว่าครับ มันก็คือคะแนนหรือค่าข้อมูลเนาะอ่ะมันคือข้อมูลข้อมูลนะครับ ค่าข้อมูลแล้วกันนะครับ ลบออกค่าเฉลี่ยนั่นเองครับ ลบออกค่าเฉลี่ยแล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนนะครับ มาตรฐานทุกคนอ่าโอเคปะหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีแค่สูตรเดียวพี่ขยายนิดนึงนะโอเคไหมครับข้อมูลหรือคะแนนคะแนนนั้น ลบออกค่าเฉลี่ยและหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อแปลงออกมาเป็นค่า z ทุกคนโอเคปะค่า z ทีนี้มาดูสมบัติของ z score หรือสมบัติของค่า z บ้าง คะแนนมาตรฐานครับอาจมีค่าเป็นลบหรือว่าเป็นบวกก็ได้ หรือศูนย์ก็ได้เหมือนกัน บวกลบหรือศูนย์ก็ได้โอเคไหมผลรวมของค่ามาตรฐานทุกค่าครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าสมมติเรามีข้อมูลสิบตัวแล้วข้อมูลทั้งสิบตัวเนี่ยมาหาค่ามาตรฐานแต่ละตัวแล้วเมื่อจับรวมมันครับจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอเลยโอเคไหมนะครับข้อที่สามครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของค่ามาตรฐานครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะอะไรเอ่ยเพราะผลรวมแต่ละอันมีค่าเป็นศูนย์ไงใช่ไหมจากข้อที่สองใช่ไหมผลรวมของค่า z เป็นค่าเป็นศูนย์โอเคไหมเลยได้ศูนย์นั่นเองนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่ามาตรฐานเท่ากับหนึ่งครับทุกคนอ่าถ้าเอาค่า z มาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับนะครับ ข้อที่ห้าครับผลรวมของกำลังสองของค่ามาตรฐานนะครับทุกค่าเลยนะครับจะเท่ากับจำนวนข้อมูลของ ข้อมูลนั้นโอเคป่ะพูดง่ายๆคือพอหาค่า z เสร็จสับแล้วเอามายกกำลังสองครับแล้วบวกกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n เสมอครับทุกคนเออจะมีค่าเท่ากับ n เสมอครับโอเคเนาะมีค่าเท่ากับ n เสมอครับ แล้วข้อที่หกครับส่วนใหญ่คะแนนของข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นค่ามาตรฐานแล้วมันจะมีค่าอยู่ไม่เกินลบสามกับกับสามนะทุกคนเออแค่นั้นเนาะถ้าเราหาค่ามาเสร็จสับแล้วส่วนใหญ่นะจะไม่เกินลบสามกับสามครับทีนี้มาลองหาค่ามาตรฐานก่อนจากตัวอย่าง โอเคไหม ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเปลี่ยนข้อมูลครับที่กำหนดให้ให้เป็นค่ามาตรฐานทุกคนอ่าเปลี่ยนเป็นค่ามาตรฐานนะครับโอเคนะเปลี่ยนเป็นค่ามาตรฐานนั่นเองนะครับเป็นยังไงดีทุกคนเป็นยังไงดี สูตรคืออะไรนะสูตร สูตรคืออ่ะ z เนาะค่ามาตรฐานแทนด้วยตัวแปร z สูตร z คืออะไรครับสูตร z ก็คือ z เท่ากับ rx จริงไหมหรือ xi ก็ได้ลบค่าเฉลี่ยแล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะในที่นี้เขาใช้ตัวมิวอ่ะพี่เขียนเป็นตัวมิวก็ได้ที่จริงมันไม่มันไม่ fix นะว่าใช้มิวหรือว่าใช้อะไรนะขึ้นอยู่กับเป็นจำนวนประชากรหรือว่าไอ้เจ้าสุ่มตัวอย่างขึ้นมานะครับจริงความหมายก็เดียวกันเนาะโอเคแล้วน้องแทนค่าทุกคนอยากรู้ค่า z ใช่ไหมเอาคะแนนที่ได้คือแปดสิบห้าครับแปดสิบห้านะครับไปลบออกจากนะครับไปลบออกจากเท่าไหร่ไปลบออกจากแปดสิบทุกคนจริงไหม ลบออกค่าเฉลี่ยคือแปดสิบแล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนคือห้าครับปรากฏว่าคิดค่า z ออกมาจะมีค่าเท่ากับหนึ่งแบบนี้อันนี้คือ พี่อธิบายให้ดูว่าใช้สูตรใช้ยังไงแทนค่าเฉยๆครับแทนค่าให้ตรงกับตัวแปรก็หาค่าได้แล้วนะครับข้อที่สองครับอ่ะอยากรู้ค่า z ใช่ไหมอยากจะแปลงค่า z x คือเท่าไหร่ครับห้าสิบแปดนะครับลบออกค่าเฉลี่ยคือเจ็ดสิบครับแล้วหารด้วยเท่าไหร่สามสิบหก แต่หารด้วยสามสิบหกไหมถามก่อนไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือความแปรปรวนนะจริงปะความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองถ้าใครยังไม่รู้ว่าความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรเป็นยังไงไปดูใน part ของการวัดการกระจายได้เลยโอเคปะเออพี่สอนเรียบร้อยแล้วไปดูได้เลยครับทั้งใน YouTube และใน Facebook ไปดูย้อนหลังได้เลยครับทุกคนถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็ทัก inbox มาถามพี่ครับ โอเคจากนะครับเนี่ยไอ้เจ้าความส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองคือสามสิบหกแสดงว่าแสดงว่าไอ้เจ้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือหกถามก่อนเป็นลบหกได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะสูตรส่วนเบี่ยงเบนติด square root ต้องมีค่าเป็นบวกเนาะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าส่วนเบี่ยงเบนคือหกนั่นเองครับอย่าเผลอแทนไปเป็นสามสิบหกนะครับเจ๊งเลยนะครับโอเคหาค่า z ออกมาครับค่า z จะได้ติดลบสองครับเพราะข้างบนเป็นลบสิบสองไง ส่วนในหกเนาะงั้นค่า z ก็เป็นติดลบสองเห็นไหมว่าค่า z มีโอกาสจะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้และจะมีค่าเป็นศูนย์ได้เมื่อไรนะเมื่อคะแนนเท่ากับค่าเฉลี่ยจริงไหมเพราะอะไรครับเพราะสูตรมันคืออ่ะพี่อธิบายนิดนิดนึงนะครับ สูตรมันคือค่าเนาะลบกับค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจริงปะซึ่งถ้าเกิดตรงนี้มันเท่ากับ x bar พอดีเห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้เป็น x bar ก็จะกลายเป็น x bar ลบ x bar ก็เท่ากับศูนย์ไงศูนย์ส่วนด้วยไอ้เจ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือศูนย์ฉะนั้นการที่ค่า z จะมีค่าเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าข้อมูลตัวนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยนั่นเองโอเคปะนะครับนะครับโอเคนะอันนี้คือทั้งหมดของค่ามาตรฐานให้เรามารู้กันว่าค่ามาตรฐานเนี่ยมีมีวิธีการหายังไงมีข้อมูลแล้วจะแปลงเป็นค่ามาตรฐานนี่ยังไงบ้างมีสมบัติอะไรบ้างนะครับอ่ะที่เรียนกับพี่ทุกครั้งทุกคนพลาดไม่ได้เลยจะต้องเป็นไงนะจะต้องฝึกพลังยุทธทุกคน ไม่ฝึกไม่ได้ครับทุกคนไม่ฝึกไม่ได้เนาะอ่ะมาดูกันครับ ฝึกพลังยุทธข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะพี่เลือกมาเป็นข้อที่หนึ่งนะครับข้อนี้ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าในการสอบครับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่ง ปรากฏว่าคะแนนที่นายฉลาดโอ้โหชื่อเท่มากนายฉลาดทำได้คือสามสิบคะแนนอ่านายฉลาดเนี่ยทำได้สามสิบคะแนน ซึ่งปรากฏว่าพี่ทำไมไฮไลท์เบี้ยววะเออสายตาเริ่มอ้าวเบี้ยวอีกแล้ว <laughs> โอเคเนาะตรงแล้วปรากฏว่าคะแนนที่นายฉลาดทำได้คือสามสิบคะแนนซึ่งคิดเป็นค่ามาตรฐานครับคือหนึ่ง นะแสดงว่า ez นี่คือหนึ่งเนาะ z คือหนึ่งซึ่งอะไรครับ e นี่เป็นอะไรครับเป็น คะแนนได้คือ x เนาะ นะครับ x เนาะ ปรากฏว่าส่วนคะแนนที่นายขยันทำได้อ่ะเป็นมีมีนายฉลาดกับนายขยันเนาะนายขยันทำได้คือเท่าไหร่ครับสิบห้าคะแนนนะนายขยันทำได้สิบห้าคะแนน ซึ่งคิดเป็นค่ามาตรฐานคือลบสองอ่าโอเคปะ จงคำนวณว่าในการสอบคราวนั้นเนี่ยนะครับคะแนนเฉลี่ยนะครับคะแนนเฉลี่ยนะและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคืออะไรอ่าหาคะแนนเฉลี่ยคือ x bar เนาะแล้วก็ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคืออะไรครับคือไอ้ตัวส่วนข้างล่างก็คือ อี เอส ดี นั่นเองเนาะเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะงั้นจากเงื่อนไขที่เขาให้มาเราตั้งเป็นสมการค่า z เดาได้เลยครับทริคในการเดาโจทย์คือต้องตั้งเป็นสองสมการแน่ๆเพราะอะไรครับเพราะเขาให้หาสองตัวแปรโอเคป่ะพี่ขยายนิดนึงให้มันตรงก่อนนะ ให้มันอยู่ในกรอบโอเคนะ โอเคนะครับเสร็จแล้วพี่ก็จัดการก่อนครับพี่หา z ของนายฉลาดก่อนนะครับ z ฉลาดอ่า z ของนายฉลาดนะ สูตรคืออะไรนะ x จริงไหมจากสูตร x ลบอะไรครับลบกับค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ยเราเราไม่รู้พี่ให้เป็น x bar แล้วกันนะครับส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ โอเคปะ อ่าตัวนี้เนาะซึ่งนายฉลาดคืออะไรครับคะแนนออกมาปรากฏว่าได้หนึ่งจริงไหม สอบได้สามสิบครับลบกับ x bar ส่วนด้วยไม่รู้จริงไหม ถ้าพี่ย้ายข้างเกิดอะไรขึ้นครับพี่ย้ายมิวไปฝั่งนี้นะพี่ย้ายไอ้เจ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็เท่ากับสามสิบลบ x bar จริงไหมเสร็จแล้วพี่ก็ย้าย x bar ไปบวกนะก็จะกลายเป็น x bar บวกกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับสามสิบโอเคติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งโอเคนะนะครับนะครับ ทีนี้เราต้องตั้งอีกสมการแน่ๆเลยของไอ้เจ้าขยันนะคะแนนมาตรฐานของขยันอ่ะ z ขยันครับ z ขยัน z ขยันทำไมเป็นเซตาล่ะนะครับ z ขยันครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ครับได้คะแนนสิบห้าอ่าลบออกเลยครับลบค่าเฉลี่ย ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ ซึ่งขยันได้เท่าไหร่ติดลบสองนะครับ เท่ากับสิบห้าเนาะลบ x bar นะครับลบ x bar ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับย้าย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานขึ้นไปคูณเนาะนะครับกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นติดลบสองอันนี้เนาะเท่ากับสิบห้าลบ x bar ครับย้าย x bar ไปบวก c นะครับกลายเป็น x bar ลบกับสองคูณกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับสิบห้าติดไว้เป็นสมการที่สองทุกคน โอเคปะติดไว้เป็นสมการที่สองทีนี้มีสองสมการสองตัวแปรแก้ได้แล้วทุกคนทำไงดี จับลบกันไหมเออจับลบกันนะพี่จับสมการหนึ่งลบสมการสองได้ไหมอ่ะพี่จับสมการหนึ่งนะ ลบออกสมการสองนะครับเราจะได้อะไรเนี่ยจับสมการหนึ่งลบสมการสอง x bar ลบ x bar หายทิ้งทิ้งไหมครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานพี่เขาเรียกว่าซิกมากันเนาะเออเลขซิกมาซิกมาลบกับลบสองซิกมากลายเป็นบวกงั้นกลายเป็นสามซิกมาโอเคปะ สามซิกมาเท่ากับอะไรครับสามสิบลบสิบห้าเหลือสิบห้านั่นเอง แสดงว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือห้าครับทุกคน พอได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นห้าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็ไปแทนหา x bar แทนที่สมการไหนก็ได้สักสมการหนึ่งครับอ่าพี่เอาแทนนะอ่ะพี่คิดดูให้แบบละเอียดละเอียดก็ได้นะครับ แทนแทนส่วนเบี่ยงเบนเท่ากับห้าเนี่ยนะครับในสมการไหนดีแทนในหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะแทนในสมการที่หนึ่งครับจะได้อะไรเอ่ยนะครับจะได้ x bar นะครับบวกกับอะไรครับบวกกับห้าเท่ากับสามสิบห้าแสดงว่า x bar คือ ยี่สิบห้าเสร็จแล้ว นะครับได้แล้วครับสำหรับค่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกับค่าเฉลี่ยนะครับก็คือห้ากับยี่สิบห้านั่นเองโอเคปะแบบนี้แค่เป็นการแก้สมการนะตั้งสมการให้ได้แค่นั้นเองแทนค่าครับไม่ยากเนาะอันนี้คือฝึกพลังยุทธนะครับทีนี้มาดูครับ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเป็น PAT หนึ่งบ้างทุกคนโอเคป่ะข้อสุดท้ายนะของวันนี้นะครับเป็น PAT หนึ่งมีนาห้าสามทุกคน PAT หนึ่งมีนาห้าสามพี่เลือกมาข้อนี้นะฮะเคยออกเหมือนกันใน part ของค่ามาตรฐานนะครับ เขาบอกว่าในการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อโรงเรียนแห่งหนึ่งครับถ้าสอบได้เจ็ดร้อยคะแนนนะถ้าสอบได้เจ็ดร้อยคะแนนเลยนะครับ จะแปลงเป็นค่ามาตรฐานครับก็คือสี่อ่าแต่ถ้าสอบได้สี่ร้อยคะแนนอ่าถ้าสอบได้สี่ร้อยคะแนนครับจะแปลงเป็นค่ามาตรฐานคือลบสอง เขาถามว่าสัมประสิทธิ์การแปรผันมาแล้วครับสัมประสิทธิ์การแปรผัน เท่ากับร้อยละเท่าไหร่โดยให้ตอบเป็นร้อยละครับทุกคนครับสัมประสิทธิ์การแปรผันพี่ย้ำตั้งแต่เมื่อ อี พี เมื่อสอง อี พี ที่แล้วว่าอะไรครับควรจะจำสูตรเพราะออกข้อสอบแน่นอนสูตรของสัมประสิทธิ์การแปรผันว่ายังไงครับก็คือการที่เราเอาอะไรครับเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วยค่าเฉลี่ยนั่นเองถามตัวนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคปะนะครับทีนี้จากเงื่อนไขเรารู้อะไรบ้างจากเงื่อนไขเรารู้ว่าถ้าสอบได้เจ็ดร้อยคะแนนถ้า x เป็นเจ็ดร้อยนะครับเราจะได้ค่า z เป็นเท่าไหร่นะ z เท่ากับสี่แต่ถ้าสอบได้แค่สี่ร้อยคะแนนครับจะได้ค่า z ติดลบ สอง โอเคไหมโอเคไหมฉะนั้นตั้งเป็นสองสมการครับอ่ะเรารู้ว่าอะไรครับเรารู้ว่าค่า z หาจากอะไรเอ่ยหาจาก x เนาะลบกับค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใส่สูตรเลยครับถ้า x เป็นเจ็ดร้อยนะครับอันแรกเลยนะนะครับจากอันแรกนะครับ จะได้เนาะจากได้ พี่เขียนยึกยือแปลกๆเว้ยจะได้เนาะจะได้ ถ้า z เป็นสี่เนาะ x ก็เป็นเจ็ดร้อยลบออกค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะเป็นสมการที่หนึ่งอ่าเป็นสมการที่หนึ่งนะ ต่อไปครับถ้า x เป็นสี่ร้อย z จะได้ลบสองครับก็เท่ากับสี่ร้อยลบ x bar ครับหารด้วยค่าเฉลี่ยเนาะเป็นสมการที่สอง โอเคป่ะพี่จะแก้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ข้อนี้พี่จะแก้อีกแบบหนึ่งจะไม่เอาจะไม่คูณในเจ้าซิกมาไปฝั่งนี้แล้วติดเป็นสมการหนึ่งบวกลบกันแล้วไม่เอาแล้ว น้องทุกคนครับพี่แอบเขียนซิกมาซ้ำ โอเคป่ะที่จริงข้อเมื่อกี้ก็ใช้เทคนิคแบบนี้ได้นะพี่จะจับนะครับสมการที่หนึ่งหารสมการที่สองครับทุกคน พี่จับสมการที่หนึ่งหารสมการที่สองเนาะพี่ได้อะไรเอ่ยหนึ่งหารสองก็กลายเป็นสี่หารด้วยลบสองจริงไหมครับ โอเคปะอ่ะพี่ขอพี่ขอตั้งให้ดูดีกว่านะครับเขียนให้ดูละเอียดเผื่อใครยังไม่เคยแบบจับสมการหารกันเนาะนะเผื่อใครยังไม่คล่องเรื่องการแก้สมการนะพี่จับสมการที่หนึ่งหารสมการที่สองนะครับงั้นฝั่งซ้ายสี่ก็หารด้วยลบสองครับ ฝั่งขวาครับเจ็ดร้อยลบกับ x bar อ่ะส่วนด้วยซิกมาหารใช่ไหมกับสี่ร้อยนะครับลบกับ x bar ส่วนด้วยซิกมา อันนี้หารกันได้ลบสองเนาะโอเคปะ หารกันเป็นเศษส่วนใช่ไหมฝั่งขวาเป็นเศษส่วนทำไงนะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วกับส่วนเป็นเศษครับ กลับเสร็จแล้วตัดส่วนเบี่ยงเบนทิ้งไป งั้นตอนนี้เหลือแค่อะไรครับเหลือลบสองเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับเจ็ดร้อยลบ x bar ครับทุกคนส่วนด้วยสี่ร้อยลบ x bar ทำไงดีย้ายอีติ่งข้างล่างครับขึ้นไปคูณทุกคนปึ้งย้ายขึ้นไป คูณปุ๊บกลายเป็นติดลบแปดร้อยเนาะลบลบเป็นบวก สอง x bar เท่ากับเจ็ดร้อยครับลบกับ x bar เก็ตปะ เก็ตเนาะเก็ตเนาะเสร็จแล้วพี่ย้าย x bar ครับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่ย้ายลบแปดร้อยไปอีกฝั่งหนึ่งย้ายตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับตัวเลขเนาะจัดไปครับย้ายไปปุ๊บเหลืออะไรเนี่ยเหลือ สาม x bar จริงไหมย้ายไปบวกครับลบเจ็ดร้อยย้ายมากลายเป็นบวกเนาะเป็นบวก หนึ่งพันห้าร้อย จริงไหม งั้น x bar เฉยๆคือ ห้าร้อยครับ ได้มาแล้ว x bar คือห้าร้อย แต่โจทย์ต้องการถามอะไรครับสัมประสิทธิ์การแปรผันการจะหาสัมประสิทธิ์การแปรผันได้ต้องรู้ส่วนเบี่ยงเบนอีกหนึ่งอันครับ นะครับส่วนเบี่ยงเบนอีกหนึ่งอันนะครับ โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับนะครับ ฉะนั้นหาส่วนเบี่ยงเบนครับก็เอา x เท่ากับห้าร้อยไปแทนที่ไหนก็ได้สักสมการหนึ่งครับโอเคนะอ่ะพี่ก็แทนนะครับพี่ต่อข้างล่างแล้วกันเนาะแทนครับ x เท่ากับห้าร้อยครับในสมการไหนดีอ่ะสมมุติพี่แทนในสมการที่หนึ่งเนาะ อ่ะจะได้ครับจะได้พี่แทนในสมการที่หนึ่งนะก็จะกลายเป็นสี่ครับเท่ากับ เจ็ดร้อยลบห้าร้อยครับส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ สลับข้างนิดนึงครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกลายเป็นนี้เจ็ดร้อยลบห้าร้อยเหลือสองร้อย สองร้อยหารสี่ครับงั้นซิกมาตอบห้าสิบ นะไม่ใช่ซิกมาก็คือซิกมาแหละเนาะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองเนาะ จบแล้วครับทุกคนตอนนี้ จบแล้วดังนั้นโจทย์ต้องการอยากรู้สัมประสิทธิ์การแปรผันอ่าดังนั้นดังนั้นทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะสรุปครับดังนั้นดังนั้นสัมประสิทธิ์การแปรผันสูตรคือสูตรคือ ซิกมาส่วน x bar เนาะใช่ไหมอ่านี่นะใช่ไหมที่พี่เขียนตั้งแต่แรกจริงไหม ซิกมาคือห้าสิบ ห้าสิบ x bar คือเท่าไหร่ครับ x bar คือห้าร้อย ตัดศูนย์ดิเป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งส่วนสิบจริงไหม แต่เขาให้ตอบเป็นอะไรครับตอบเป็นร้อยละตอบเป็นร้อยละน้องก็เพิ่มคูณอะไรครับ คูณร้อยเข้าไปครับตัดเนาะตอบ สิบเปอร์เซ็นต์ จบข้อนี้ตอบ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นร้อยละสิบหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเหมือนกันนะโอเคโอเคนะนะครับถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยเนาะนะครับพี่อธิบายยังไม่เคลียร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้นะครับถ้าใครชอบคลิปดีแบบนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและคนที่น้องรักก็ฝากแชร์ครับแบ่งปันให้กับคนที่น้องรักด้วยนะครับและเพื่อนๆด้วยเอาสิ่งที่พี่สอนเนี่ยนะครับไปสอนต่อได้เลยนะครับความรู้ทุกคนยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดนะครับโอเคเนาะยิ่งให้ครับน้องยิ่งได้นะครับและสำหรับใครครับที่ต้องการนะครับจะเรียนเรื่องสถิติแบบเจาะลึกแบบที่มีโจทย์หลากหลายแนวนะครับรู้เทคนิคแบบเจาะลึกพี่ก็มีคอร์สออนไลน์ทุกคนขอขายของสักนิดนึงนะครับพี่มีคอร์สออนไลน์ชื่อคอร์สสถิตินะครับคลาสที่เก้านะครับก็จะเวลาเรียนปุ๊บพี่ก็จะมีหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะส่งให้ถึงบ้านเล่มในรูปเนี่ยทุกคนเนี่ยเล่มแบบนี้ปกสีสันแบบนี้สวยงามข้างในเป็นสีหมดเลยด้วยนะนะครับส่งให้น้องอย่างแน่นอนนะครับแล้วในคลาสเนี่ยจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยทุกคนน้องสามารถนะครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเข้าไปใน iPad ก็ได้ถ้าน้องอยากต้องการเรียน iPad นะครับหรือต้องการอยากจะ print sheet หรือปริ้นหนังสือเข้ามาอีกเล่มนึงก็เอาไฟล์ข้างใน คลาสเนี่ยคือไฟล์เล่มเนี้ยไปปริ้นได้เลยครับแล้วเรียนได้หนึ่งปีเต็มทวนซ้ำกี่รอบก็ได้ครับก็ได้หยุดได้เร่งได้นะครับแล้วก็พี่จะดูแลน้องถึงจบคลาสแล้วก็ไม่ถึงจบคลาสหรอกถึงแม้น้องจะเรียนเรียนคลาสแล้วแต่พี่จะดูแลน้องจนกว่าน้องจะสอบติดให้คำปรึกษาให้กำลังใจอย่างแน่นอนนะครับรายละเอียดต่างๆทักไปที่แคปชั่นอีกรอบหนึ่งนะครับแคปชั่นแคปชั่นใต้ภาพคือแคปชั่นที่เป็นร้านค้าเออตรงที่เป็นร้านค้าเข้าไปเข้าไปที่เพจพี่ทุกคนแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าเลือกคลาสเก้าน้องได้รู้รายละเอียดของสถิติว่าจะเรียนอะไรบ้างโอเคไหมนะครับถ้าสนใจ inbox มาได้เลยนะครับนะครับพี่ ตั้งใจและทุ่มทุนเพื่อน้องๆจริงๆนะครับนะถ้าใครต้องการเรียนแบบเจาะลึกนะครับโอเคเนาะติดตามพี่ครับได้จากเพจนี้เลยครับวอลคณิตมันโคตรง่ายครับทั้งใน YouTube และและใน Facebook ชื่อเพจเดียวกันนะครับคือชื่อนี้เลยครับชื่อนี้ชื่อเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีชื่ออื่นนะครับใน YouTube ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe พี่ฝากกดปักตะไคร้หรือ Subscribe ด้วยนะกดสั่นกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะพี่จะมาสอนน้องๆทุกวันหน้าเพจอย่างแน่นอนนะครับกด see first ไว้ใน Facebook จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้ว love นะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ bye bye ครับ